เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงรองเท้าสตั๊ดรุ่นใหม่ครับซึ่งเป็นรุ่นที่พิเศษเฉพาะของ Mason Greenwood นะครับโดยผลิตมาแค่จำนวนจำกัดนะครับหรือเป็น Limited Edition นั่นเองนั่นก็คือรุ่น Nike Phantom จี ที เอส เค ครับหรือว่าเรียกชื่อย่อๆว่า Nike Phantom เอส เค นั่นเอง คือในรุ่นนี้มันก็เป็น Phantom จี ที เหมือนตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยแหละครับแต่เพียงแต่ว่าเขามีการออกแบบพิเศษกับศิลปินชื่อดังคนหนึ่งนะครับชื่อว่า Skepta ครับซึ่งนอกจากเขาจะออกแบบรองเท้าฟุตบอล Nike Phantom จี ที แล้วนะครับเขาก็ออกแบบรองเท้าอีกรุ่นนึงคือรองเท้า Nike Air Max นะครับซึ่งจากสีสันที่เพื่อนเห็นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะสีคล้ายๆลูกบอลที่ผมถืออยู่เองนะครับแล้วก็ตัวโมเดลมันก็จะเป็น Phantom จี ที รุ่นนี้นั่นเอง สีสันและการออกแบบเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเป็นสีสันที่ฉูด ฉูดฉาดนิดนึง แล้วก็นักฟุตบอลที่ใส่เปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นเมสัน กรีนวูดนะครับก็จะได้เห็นแล้วว่าเขาลงใส่รองเท้าเวอร์ชันรุ่นนี้ลงแข่งไปแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่ารองเท้า Phantom จี ที เอส เค หรือ Phantom เอส เค มีรายละเอียดบ้างครับไปดูกันเลย และนี่คือ Nike Phantom จี ที รุ่นพิเศษนะครับที่อยู่ในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Skepta ครับ Skepta เนี่ยเป็นศิลปินนักร้องแรปชื่อดังชาวอังกฤษนะครับแล้วก็มาออกแบบรองเท้าฟุตบอลที่ชื่อว่า Phantom เอส เค ครับและ Skepta นะครับก็ได้เป็นนักร้องคนแรกนะครับที่ได้ออกแบบสินค้าฟุตบอลของ Nike ด้วยครับโดยรองเท้ารุ่นนี้นะครับคนที่ใส่เป็นคนแรกก็คือเมสัน กรีนวูดครับกองหน้าดาวรุ่งของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็เขาใส่ลงเล่นในเกมนัดแรกนัดที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับแต่ก็แพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวนะครับนอกจาก Skepta เนี่ยได้ร่วมออกแบบลวดลายในรุ่น Phantom จี ที แล้วนะครับ Skepta เนี่ยก็ได้ออกแบบรองเท้า sneaker อีกรุ่นนึงนะครับนั่นก็คือ Air Max Tailwind ไฟว์ นะครับเป็น sneaker คู่ที่ ห้า ของ Skepta นะครับที่ออกแบบร่วมกับ Nike ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดของ Phantom เอส เค นะครับว่ามีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆรายละเอียดยิบย่อยอะไรบ้างครับก็จากที่เพื่อนเห็นเนี่ยก็จะเป็นรองเท้ามาในโทนสีแดงดำนะครับแล้วก็มีลวดลายปีกผีเสื้อทั่วทั้ง upper เลยครับแล้วก็ส่วนบริเวณพื้นและชุดพื้นปุ่มหรือสัญลักษณ์ลาย swoosh ของ Nike เนี่ยก็จะใช้เป็นสีเงินเงาๆครับเป็นลายที่ดุดันเผ็ดร้อนครับเหมาะกับนักฟุตบอลที่จี๊ดจ๊าดอย่างเมสัน กรีนวูดเลยทีเดียวครับจากที่ผมเห็นภาพที่เมสัน กรีนวูดครับได้ลงใส่เล่นกับรองเท้าคู่นี้นะครับก็ถือว่า match กับเสื้อของ แมนยูมากเลยครับอันนี้ผมก็รู้สึกว่าสีนี้ทำให้ถูกใจมากเลยครับ โอเคนะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับรองเท้ารุ่นใหม่ของ Nike นะครับที่ชื่อว่า Phantom เอส เค นะครับจากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็มีโมเดลเดียวกับ Phantom จี ที นะครับแต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดเนี่ย สีสันและการออกแบบเนี่ยเขาก็ให้ Skepta มาออกแบบให้นะครับแล้วก็ลวดลายเนี่ยก็เป็นสีสันที่น่าสะสมนะครับเพราะว่าเป็นแบบ Limited Edition ที่เพื่อนๆนะครับไม่สามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับเลยรองเท้าที่เป็น Limited Edition แบบนี้ก็ร้านที่ขายเนี่ยจะอยู่ที่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับส่วนถ้ามีร้านไหนเอามาขายเนี่ยเพื่อนๆต้องไปติดตามหาตาม Facebook ที่เขาแบบ เขาเรียกอะไรไป pre-order แล้วก็มาจองเงี้ยอันเนี้ยน่าจะมีขายนะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแพงกว่าปกติประมาณ สองถึงสามพัน บาท แต่ถ้ามีการ resale เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะแพงขึ้นมากกว่านั้นนะครับ น่าจะเป็นหมื่นเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อรุ่นนี้จริงๆครับ ก็ไป search หาใน Google ดูหรือว่าไป pre-order ในเว็บไซต์ชั้นนำนะครับ อย่างเช่น Unisport หรือว่า p r o d e r soccer ครับ น่าจะมีขาย อันนี้ก็ลองไปติดตามหาชมครับ และคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับรองเท้าฟุตบอลรุ่นใหม่ที่หลายๆคนนะครับติดตามกันมานะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบเกี่ยวกับวงการรองเท้าฟุตบอลใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We're not the same.